คู่ขวัญ
นี่ทาง OIC เรานะเพิ่งไปเก็บภาพเบื้องหลังมิวสิกวิดีโอนะฮะเพลงปาฏิหาริย์นะฮะประกอบนะฮะละครเวทีเลือดขัตติยา
ครับ
เดอะมิวสิคัล นะฮะซึ่งร้องโดยแกงส้มแล้วก็หนูนาครับ
อ่า นะครับนอกจาก Kangsom กับหนูนานะครับมีนักแสดงคนอื่นนะฮะมาร่วมแสดงกันด้วยนะครับมีพี่อาร์ณัฐพลนะครับมีอาร์ม เค พี เอ็น นะครับมีแก้มคุณกรพัฒน์นะครับวันนี้เรามีนักข่าวนะฮะถือว่าเป็นนักข่าวรุ่นน้องเรา
ครับ ครับครับ
ที่จะมาทำหน้าที่ในช่วง OIC Report นะครับหรือว่าเป็นนายทหารหนุ่ม
ครับ
อโนไทย
อโนไทย
รออยู่แล้วฮะ OIC Report ครับ
OIC Report.
ครับสวัสดีครับ OIC Report นะฮะตอนนี้อยู่กับผม Kangsom นะครับกับบรรยากาศการถ่ายทำ MV นะครับเพลงปาฏิหาริย์นะฮะซึ่งเป็นเพลงที่ผมกับหนูนาเนี่ยร้องด้วยกันนะครับก็ต้องบอกว่าเนื้อเรื่องหรือว่าคอนเซปต์ของ MV เพลงนี้เนี่ยก็จะดึงฉากในละครเวทีบางฉากนะครับมาเล่าเรื่องนะครับเหมือนกับว่าให้ทุกคนได้ได้รู้เรื่องคร่าวๆของของละครเวทีเรื่องนี้ด้วยที่สำคัญคือ MV ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างจะใช้ ซี จี เยอะนะฮะก็อย่างที่เห็นทุกคนนะครับที่ทุกคนเห็นว่ามันถ่ายใน blue screen นะครับเพราะฉะนั้นรับรองว่า background ซี จี ทุกอย่างเนี่ยอลังการแน่นอนครับผม
ปาฏิหาริย์ที่บนฟากฟ้าปรากฏต่อเธอและฉัน ปาฏิหาริย์บังเกิดขึ้นมาดาราคู่ดวงตะวัน ก่อนดาวลับยามรุ่งอรุณ
ครับผมนะครับก็ยังอยู่กับบรรยากาศนะครับการถ่าย MV เพลงปาฏิหาริย์นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยมีนักแสดงเนี่ยมาร่วมแสดงใน MV นี้เยอะมากๆนะฮะมาดูคนแรกดีกว่าครับผมทางขวามือของผมนะครับ
สวัสดีครับอาร์ม เค พี เอ็น ครับ รับบทเป็นเจ้าชายสิทธิประวัติครับ
อ่าต่อไปนะครับทางซ้ายมือของผมนะครับใครครับ
พี่อาครับ เจ้าชายชยันครับผม
อ่านะครับคุณอาณัฐพลนะฮะเรียกได้ว่าทั้งสองคนนี้นะครับก็จริงๆอยู่ต่างเมืองกันเนาะอยู่ต่างแคว้นกันนะครับ
ใช่ครับ จริงๆคุณอยู่คุณอยู่แคว้นเดียวกัน
แคว้นเดียวกัน
ใช่ผมกับเจ้าผมกับเจ้าชายเนี่ยคือสนิทกันนะครับแต่ว่านี่คือตัวร้าย
แคว้นศัตรู
เป็นแคว้นศัตรูครับเป็น
นะฮะไม่ก็คือต้องบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่า costume เนี่ยจัดเต็มแน่นอน
เราวางไว้ว่าพี่บอยวางไว้ว่าอยู่ระหว่างเอเชียกับยุโรป
อ่า
ครับผมอันนี้จะออกทาง
ยุโรปนิดนึง
ต้อง
อันนี้จะออกทางจันเจ้านิดนึง
อ่าจันเจ้าเป็นเอเชีย
เอเชียเอเชีย
จีนจีนนิดนึง
นะฮะ
ครับผม
ก็อย่างที่บอกฮะก็เป็นการผสมผสานกันที่ลงตัวนะแล้วก็วันนี้ได้ทั้งสองคนมาร่วมแสดง MV นี้ด้วยนะครับเพราะว่าเราจะดึงซีนบางซีนมามาใส่ใน MV
ซีนบางซีนในที่เราซ้อมอยู่
เพลงนี้ ถูกต้อง
ในละครเวทีจริงๆครับ
ต้อง ครับผมก็เดี๋ยวไปดูกันว่าเดี๋ยวจะมีซีนอะไรต่อๆไปครับผม
ครับ
ก่อนดาวลับยามรุ่งอรุณ ก่อนตะวันทอแสงรุ่งสาง ฟ้ายังบังเกิดปาฏิหาริย์แสงตะวันและ ดาวประสานให้เรามีความหวัง
ครับผมจากซีนเมื่อกี้นะครับก็เป็นซีนที่อยู่ในเออเขาเรียกในงานเต้นรำเนาะแล้วก็เราก็มากับเจ้าชาย ซึ่งเจ้าชายเนี่ยก็ชอบดาราอยู่แล้ว คือดาราเป็นองค์หญิงนะครับแล้วก็แต่เราเนี่ยก็รักรักดาราเหมือนกัน แต่ว่าเราแสดงออกไม่ได้เออเพื่อนรักของเราจะได้รักกับคนรักของเรา ซึ่งก็คงเป็นสิ่งที่ดี เพราะว่าเขาก็น่าจะดูแลดาราที่ดีกว่าเรา ก็เป็นซีนที่เป็นซีนอารมณ์หนึ่งซีนที่ ที่แสดงถึงความรู้สึกของตัวทหารอโนไทยได้อย่างดีมากครับ เดี๋ยวก็จะหลังจากนี้ก็จะมีซีนพอเริ่มเริ่มเป็นเอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะซีนแสดงอารมณ์ไปแล้วเนี่ยสักพักก็จะเริ่มเป็นซีนที่เหมือนมามา ตอนที่เรากับหนูนาเนี่ยมาอยู่ด้วยกันที่เกาะกลางน้ำแล้วทีนี้ตัวเจ้าชายเขาไม่เห็น ก็เลยเจ้าชายเขาเลยเศร้าไปเนี่ยเดี๋ยวต่อไปจะเป็นซีนนี้ครับผม
ปาฏิหาริย์เพียงครู่บนฟ้า ดาวได้อยู่เคียงตะวัน ปาฏิหาริย์เพียงครู่ตรึงตราเวลาแห่งเธอและฉัน
ก่อนดาวลับยามรุ่งอรุณ
จะมาพบกัน
เธอเปรียบดังแสงดาวพรางดาวของฉัน
เธอก็เปรียบตะวันที่แทบทองในจิตใจ
ดวงดาวไม่เคยลับเลือน
ตะวันไม่เคยลับไป
แสงดาวและตะวันจะเคียงกันดังรุ่งอรุณอยู่ตลอดกาลจากนี้
ครับสำหรับซีนที่ผ่านไปนะครับก็คือซีนที่เรียกว่าเป็นรักสามเศร้าของเราสามคน
ใช่แล้วค่ะเป็นซีนน่าเศร้ามากก็คือเราเนี่ยรักอยู่กับอโนไทยคือมาหากันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเจ้าชายสิทธิประวัติพี่ชายของเราซึ่งเป็นพี่ต่างบิดามารดาเนี่ยเขาเข้ามาเห็นแล้วซึ่งเขาเนี่ยแอบหลงรักเราอยู่
ถูกต้อง
แต่ทำให้เขาได้รับรู้ว่าจริงๆเราสองคนรักกันเขาก็เจ็บช้ำสะบักสะบอมกลับไป
ใช้คำว่าช็อกแต่นอกเหนือไปจากนั้นเนี่ยก็อยากจะให้เห็นภาพโดยรวมคร่าวๆรวมไปถึงเขาเรียกเนื้อหาคร่าวๆของของละครเวทีเรื่องเลือดขัตติยา เดอะมิวสิคัล ด้วย วันนี้เนี่ยจัดเต็มกันตั้งแต่เช้า แล้วก็เดี๋ยวต่อไปเนี่ยก็จะเป็น lip sync ของเราทั้งสองคนนะครับ
ค่ะ
ก็อาจจะไม่ได้จัดเต็มชุดขนาดนี้
ชุดจะไม่ได้เต็มขนาดนี้ก็อาจจะเป็นชุดปกติเป็น
ปัจจุบันหน่อย
ยุคสมัยปัจจุบันค่ะ
อ่าคือจริงๆเราตอนก่อนตอนบล็อกหรือตอนอะไรเงี้ยจะเล่นกันขำๆก็จะมีหัวเราะมีอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเล่นจริงๆแล้วเนี่ยคือเขาสมาธิดีมากใช่ครับ
จะเล่นกันค่ะค่ะ จริงๆก็เหมือนช่วยกันมากกว่าเพราะว่าถ้าเกิดมีใครสักคนที่หลุดแล้วเนี่ยมันก็จะหลุดตามกันไปแต่พวกเราก็ต้องแบบช่วยกันโฮเอาไว้
ถูกต้อง ใช่ครับผมครับผมสำหรับ เอ็ม วี ตัวนี้นะครับก็จะได้ชมกันนะครับต้นเอ่อต้นเดือน
ต้นพฤศจิกายนนี้นะคะยังไงก็ขอฝากนะคะสำหรับ
ใช่ครับผม
เอ็ม วี แล้วก็เพลงปาฏิหาริย์ของเราสองคนด้วยนะคะดาวน์โหลดได้แล้วที่ไหนคะ
ดอกจันหนึ่งสองสามศูนย์ศูนย์ห้าห้าครับผมยังไงขอฝากเพลงนี้ด้วยกันนะครับแล้วก็อย่าลืมละครเวทีเรื่องเลือดขัตติยา
ค่ะแล้ว
เดอะมิวสิคัล
ถูกต้องค่ะจองบัตรได้แล้วนะคะที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขารอบแรกวันที่
ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนนะครับแล้วเราไปเจอกันครับจบข่าวกระผมนายทหารอโนไทย
พฤศจิกายนนี้ค่ะ ดิฉัน เจ้าฟ้าหญิงดารารัตยศค่ะฉันเจ้าฟ้าหญิงทิพยรัตน์ดารากุมารีสำนักข่าว O:IC รายงานค่ะ
นี่นะฮะเป็นยังไงรอชมนะครับมิวสิกวิดีโอนะฮะปาฏิหาริย์นะครับรับรองว่าอลังการนะครับของ ซี จี แน่นอน
ใช่คือถ่ายใน blue screen ด้วยซึ่งเขาต้องทำเอฟเฟกต์ออกมาได้โอ้ยิ่งใหญ่อยู่แล้วแหละ
อ่า โอ้ต้องเอาแบบเต็มที่อยู่แล้วนะครับ
เพลงปาฏิหาริย์ยังไงก็ติดตามดอกจันหนึ่งสองสามศูนย์ศูนย์ห้าห้านะครับนอกจากนี้แล้วก็ยังมีซีนเด็ดๆนะฮะ
โอ้มีซีนเด็ดๆที่แบบเก็บเป็นความลับด้วย
ยังไม่ได้ปล่อยออกมา
มีแบบซีนของหนูนากับแก้มคุณกรพัฒน์
เขาเขา ใช่เขาไม่ให้เราเข้าไปถ่ายเขาบอกว่าเป็นความลับ
เออแต่จริงๆเราแอบถ่ายแล้วแหละแต่เราอะ
เอาเลยเหรอ ยังไม่เอามาออก
ยังไม่ออกเท่านั้นเอง
รอในออกใน O:IC
เราเราปล่อยแน่ๆนะฮะเดี๋ยวรอดูรายการ
ปล่อยแน่อ่า
O:IC นะครับเมื่อกี้ขอบคุณมากๆฮะนะครับสำหรับนายทหารหนุ่มนะครับอโนไทย
เราไปแอบถ่ายมาครับ อ่าแล้วก็
นะครับแล้วก็เจ้าฟ้าหญิงชื่อยาวเหลือเกินนะฮะ
เจ้าฟ้าหญิง ดาราอะไรสักอย่างนะ
ดารามณีนุชอะไรสักอย่างอะนะฮะ
อ่าฮะสำหรับช่วงหน้านะฮะมีมิวสิกวิดีโอของคุณแก้มคุณกรพัฒน์นะฮะเพลงเต็มใจนะครับมาให้ดูด้วย
เป็นภาคต่อของครึ่งใจของกันนภัทรนะครับส่วนตอนนี้ไปดูครับซิงเกิลล่าสุดนะครับที่โด่งดังนะครับแล้วก็
อือฮึ นายทหารเหมือนกัน
ขึ้นชาร์ตทุกชาร์ตของ Kangsom นะครับเมาส์คุณเต้นได้ไปโชว์ก่อนปะ
ครับครับ เอาอีกแล้ว
ไปโชว์ก่อน
เอาอีกแล้ว
ไปโชว์ก่อนไปไปโชว์ตรงนู้นข้างหน้าดิข้างหน้าดิ
คุณละคุณ อ่าอ่า
อ่าข้างหน้าดิ
เนี่ยผมก็ไม่เป็นธรรมดาหรอก
หนึ่งสองสามไป เตะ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 
โอ้โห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  โอ้โหโอ้โหโอ้โหแค่นี้แหละ
ไปกันเลย
ถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องจำพรากอีกครั้ง